สวัสดีครับ พวกผมช่างแฮก 84 วันนี้ มาพบกับเจ้า Wave110i นะครับ อันนี้ก็เป็นลูกค้าประจำ ประมาณวันศุกร์หรือวันพฤหัสที่แล้วก็เพิ่งทำปั๊ม เบรกไปนะครับ แล้วน่าจะ ได้ใช้งานโดยประมาณวันสองวัน รถมีอาการครับ แกเดินทางเข้าจังหวัด ก็ระยะทางประมาณ30 กิโล พอตอนนี้ พอ กำลังจะกลับนะครับ รถมีอาการผิดปกติ เคยสตาร์ทมือได้ สตาร์ทไม่ติดนะครับ เลยใช้ การสตาร์ทเท้า สตาร์ทอยู่หลายครั้งกว่าจะติด แต่มีอาการ เดินเบาไม่ได้นะครับ มีอาการวูบสะดุดนะครับ คันนี้ผมก็ทำมาตั้งแต่ รอบเช้าทำมาแล้วรอบหนึ่ง ไล่ step ง่ายๆเลย ผมเปลี่ยนหัวเทียนก่อน ถอดหัวเทียน เดิมออกมา มีอาการมีเขม่านะครับ ติดอยู่ที่ หัวเทียน โดยธรรมชาติรถเดิมๆนะครับ รถคันนี้ผมทำเครื่องเอง ลูก standard นะครับ เปลี่ยนเสื้อใหม่ เสื้อเดิมมันแตก ก็ใช้งานมาเป็นปีแล้ว ก็ เปลี่ยนหัวเทียน ไม่ดีขึ้น เดินเบาไม่ได้ สตาร์ทติดยาก นะครับ ทำการ ลบโค้ด รีเซ็ตกล่อง ก็ไม่ดีขึ้นนะครับ ก็เลยเอารถ ไปคืนเจ้าของรถเพราะว่า ไปทำข้างนอก เหมือน ทำให้พอ ขี่กลับมาได้นะครับ เพราะว่าบ้าน กับร้านอยู่ใกล้กันนะครับ ก็สรุป ก็ไม่ดีขึ้น พอดี ช่าง เขามีอะไรบางอย่าง ผมก็วิ่ง พอ เลิกงานประจำ วิ่งไป เพราะว่าทีมช่างบอกว่าเฮ้ยผมมีอันนี้อยู่ TPS ผมก็ไปเอามาลอง ไม่ดีขึ้นนะครับ ปลั๊กหัวเทียน อีกหนึ่งสาเหตุที่เป็นไปได้ ลองเอา จากรถที่มันใช้งานปกติมาใส่ ก็ ไม่ดีขึ้นไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ลองถอดหัวฉีดมา หัวฉีด เหมือนฉีดไม่เป็นฝอย ลืมบอกรอบเช้าผมเช็ค แรงดันปั๊มติ๊กแล้วอยู่ที่3 บาร์ นะครับปกติมาก ไม่สวิงขึ้นลงหรืออะไรเลย3 บาร์ แต่ ต้องสตาร์ทรถติดก่อนนะครับแล้วก็เร่งปกติมันจะไม่นี่เลยถ้าเบาคือดับทันที3 บาร์นิ่งๆไม่มีอะไรผิดปกติ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน มาทำการเช็ค ถอดหัวฉีด มาดูมานี่ ก็ไม่ดีขึ้น ลอง เปลี่ยนตัวตั้งเดินเบา อีกอันหนึ่งมาลองใส่ ก็ไม่ดีขึ้นตั้งรอบเดินเบาไม่ได้นะครับ สันนิษฐาน สุดท้ายแล้วจริงๆแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นหัวฉีดเพราะว่าผมไม่มีหัวฉีดรอง อันนี้พูดตรงๆเลย กองไฟลองแล้วนะครับ ผมไปเอากองไฟมาลองแล้วนะครับ ลองเปลี่ยน TPS เปลี่ยนกล่องไฟ เหมือนเดิมนะครับ กล่องไฟเป็นกล่องไฟแต่ง ที่เอามาลองก็ไม่ดีขึ้นนะครับ ก็ แต่ว่ามีความรู้สึกหลังจากถอดหัวฉีด ถอด TPS ถอดประกอบใหม่ ถอดออกแล้วก็ใส่คืนนั่นแหละไม่มีอะไรมาก มีความรู้สึกว่ามันดีขึ้น ลืมบอกไปอย่างนึง ผมได้ทำการเอาน้ำมันเครื่องหยอดเข้าที่เบ้าหัวเทียน นะครับ เพื่อ ไปเขาเรียกว่า ไปชำระล้างเขม่านะครับก็คือเอาน้ำมันเครื่องเข้าไป ในห้องเผาไหม้ มันจะเกิด เขาเรียกอะไร แรงอัดมากกว่าปกติ จะช่วยให้ เขม่าที่เกาะอยู่บริเวณเบ้าฝาบาวาล์วอย่างเงี้ย มันหลุดออกมาได้ นะครับ อันนี้มันเป็น ข้อมูลนะครับของ Honda เลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่การมโนหรือพูดขึ้นมามั่วๆนะครับมันมีเขียน อยู่ในคู่มือการ บำรุงรักษา นะครับ ของ Honda เลยตัวนี้นะครับ ก็ดีขึ้นมาหน่อยนึง แต่ถ้าคิด ย้อนกลับไปอย่างนี้เอ้ยวาล์วรั่วหรือเปล่านะครับ วาล์วอาจจะรั่วไม่มาก มันก็ไม่น่าจะเป็นขนาดนี้นะครับ ส่วนตัวผมคิด ก็เลยลอง นะ ผม เพิ่มปริมาณน้ำมันเครื่อง เข้าไป รอบนี้ผมเอาเข้าผ่านตัวเรือนเร่ง นะครับ ประมาณ4 ซีซีปกติใช้แค่1 ซีซีนะครับทุกการเปลี่ยนน้ำมันไม่ใช่ทุกการเปลี่ยนหัวเทียน1ครั้งนะครับ เขาจะ ใช้น้ำมันเครื่องหยดเข้าไปที่เบ้าฝา1 ซีซี นะครับเพื่อ เขาเรียกเอาเขม่า ที่อยู่ภายในเบ้าฝาสูบ แล้วก็บริเวณไอ้บ่าวาล์วเนี่ยออกมานะครับ ผมเลย พอรอบแรกทำไปแล้ว1 ซีซีรอบนี้ผมเอาเข้านี่เลยเผื่ออาจจะมีเขม่าตรงบริเวณ บ่าวาล์ว ID นะครับ ผมใส่เข้าไป4 ซีซีแล้วก็เอาน้ำมันเบนซิน ฉีดล้างเข้าไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิด ฝุ่นเข้ามาเกาะบริเวณเรือนเร่งเดี๋ยวมีปัญหาในอนาคตนะครับ ก็ไม่ได้ ดีขึ้นแต่ว่ามีความรู้สึกว่า รถสตาร์ทติดง่าย ก็ ส่วนตัวก็คิดว่าได้ว่า อาจจะเป็นที่ วาล์วรั่ว นะครับ วาล์วรั่วนิดนึงเนี่ยเขม่า อาจจะไปเกาะบริเวณไอ้ บาวาล์วนะครับ โดยเฉพาะ ตัวของฝั่งไอเสียนะครับมันจะเกิดขึ้นได้นะตัวนี้ ถ้าไอ้น้ำมันหนา จะเป็นเร็วมากนะครับ จากที่ผมเคยเจอมา ก็ ตอนแรกก็ยังไม่ดีขึ้นแต่ว่ามีความรู้สึกว่า ไม่ใช่ความรู้สึกรถสตาร์ทติด ง่ายขึ้น ก็เลย เหมือนรถมีกำลังแล้วน่าจะเป็นอาการที่ ของอาการวาล์วรั่ว นะครับรั่วนิดเดียวคิดว่านะครับ ไม่งั้นมันคงสตาร์ทไม่ติดนะครับ ผมเลยทำเอา เลยเอารถไปทดลองขี่ไปประมาณ2 กิโล พอดีลืมเอาไขควง ตั้งไขควงแบน ตั้งรอบเดินเบาไปด้วยนะ ก็จอด ก็ เบาดับ แต่ว่ากว่าจะดับก็ มีระยะเวลามากกว่าเดิม ประมาณ 5-6 วิเลยนะครับปกติคือผ่อนคันเร่ง ปุ๊บมันดับเลยนะครับ ก็เลย ก็บิดสุดมาเลยนะครับก็วิ่งได้ประมาณ 80-90 ขี่กลับมา สรุปหายนะครับ ผมสันนิษฐานไว้ว่า 1. หัวฉีด มีอาการเบลอหรือว่า มีอาการตัน บริเวณปลายหัวฉีดหรือเปล่านะครับแล้วก็ วาล์วรั่วที่เกิดจาก เขม่าไปสะสมที่บ่าวาล์วนะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดู ได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ก่อนหน้านี้ การจะสตาร์ทมือก็คือต้องมันจะลากยาวกว่านี้ เหมือนรถไม่กำลัง ไม่เหมือนรถไม่มีกำลัง สันนิษฐานว่าเป็นอาการวาล์วรั่ว เขม่าเกาะที่ บ่าวาล์ว หลักๆนะผมคิดว่า คราวนี้เดี๋ยวก็ประกอบ ส่งงานลูกค้านะครับ อาจจะเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆ สำหรับ เพื่อนๆช่างหรือ ผู้ที่มี ความรู้ เรื่องการ ทำรถนะครับอาจจะซ่อมรถตัวเองหรืออะไรก็ เอาเป็นแนวทาง นะครับ ไม่ใช่ว่า ทำตามแบบที่ผมบอกแล้ว มันจะ 100% นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางคร่าวๆนะ ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องช่างแฮก84ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ